إن كان بسام زاحم بنات الثريا في تألقها فأنت في.
กลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการสิทธิสีขาวนะครับ เรายังอยู่กับทนายฮานิฟยงซาตานะครับที่จะมาพูดคุยในประเด็นของข้อกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งกายของนักศึกษามุสลิมะในสถานศึกษานะครับ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราก็มีการจัดเสวนาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับสำหรับ
อืม
บุคลากรทางสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือบุคลากรที่จบไปแล้วเนี่ยก็สะท้อนปัญหาต่างๆนานานะครับ
ครับ
ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อในวงเสวนาครั้งที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด มกรานะฮะ
ครับ
เราก็หยิบยกประเด็นของกฎหมายขึ้นมาพูดด้วย
ครับ
นะครับที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องการแต่งกายของพยาบาลสาธารณสุขผดุงครรภ์เนี่ย
ครับ
มันมีกฎหมายอยู่แล้วก็เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการแต่งกายเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการพยาบาลและการผดุงครรภ์กฎหมายนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ครับ
ได้กำหนดรูปแบบการแต่งกายของเอ่อมุสเอ่อพยาบาลที่เป็นที่เป็นมุสลิมไว้
ครับ
ก็สามารถที่จะเอ่อใส่ชุดฮิญาบได้
ครับ
มีหมวกใส่หมวกใส่หมวกแบบพยาบาลได้ใส่เสื้อแขนยาว
อืม ครับ
แล้วก็ใส่กางเกงหรือกระโปรงยาวที่ปิดตาตุ่มเนี่ยกำหนดไว้ชัด
ครับ ครับ
ในในในประกาศของกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้นะครับ
ครับ
แต่จริงแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยก็มีปัญหา
อืม
บางโรงพยาบาลเนี่ยอย่างเช่นที่เราพบกับตุนอามีนเรื่องร้องเรียนมาจากโรงพยาบาลมอ
ครับ อืม
สงขลานครินทร์
ครับ
ซึ่งโรงพยาบาลมอเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ภายใต้คณะแพทย์
อืม มหาวิทยาลัยครับ
คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
ฉะนั้นการประกาศตัวนี้เขาก็เลยไม่ไม่สนใจ
อืม
นะครับแล้วก็มีคำสั่งมาจากผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ครับ
คณบดีคณะพยาบาลพวกนี้ครับว่าไม่อนุญาตให้นักศึกษาพยาบาลสามารถจะแต่งกายแบบนี้ได้เมื่อจบจากการเป็นพยาบาลเข้าไปสังกัดที่โรงพยาบาลอยู่ในคณะแพทย์
ครับ
ก็ไม่สามารถได้ณวันนี้นะครับ
อืม
เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่พยาบาลที่โรงพยาบาลมอเนี่ยซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในพื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถคุมฮิญาบได้
ณวันนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่น้องร้องเรียนอยู่วันนั้นตัวแทนจาก
นะครับ แล้ว วิ ครับ
จากชมรมนักศึกษาพยาบาลเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้ชาย
ครับ
ตัวแทนของเขาส่งมาแล้วก็ร้องเรียนผ่านในเวทีเสวนาเลยว่าให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขแต่เขาก็เป็นนักศึกษาพยาบาล
ครับ
เออเป็นวิชาชีพพยาบาลที่อยู่ใน
อืม
ในในงานด้านสาธารณสุขจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
อืม
ก็เรารับนะครับมุสลิมสันติรับที่จะผลักดันเรื่องนี้ต่อไป
ครับ
ในส่วนของ โรงพยาบาลที่ไม่ขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับ
แต่ปัญหาที่ที่เร่งด่วนเลยที่จะต้องแก้วันนี้ก็คือโรงพยาบาลหาดใหญ่
อืม
โรงพยาบาลสงขลาโรงพยาบาลที่ภายใต้ กระทรวงดูแลของกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศ
ครับ
ต้องได้รับการแก้ปัญหาเพราะกฎหมาย มันมีอยู่บางส่วน แล้วก็บางส่วนเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขอย่างเช่น
อืม
สมาคมจันเซี่ยว การสาธารณสุขเนี่ยที่ที่อยู่ที่
ครับ
ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มีตัวแทนก็มาเสวนากับเราด้วยก็พยายามผลักดันนะครับแต่ผลักดันได้เฉพาะบางโรงพยาบาล
ครับ อืม อืม
ในเรื่องของการแต่งกายของแพทย์พยาบาลที่จะเข้าไปในห้องบางห้องที่
ครับ
ปลอดเชื้อนะฮะ
ครับ
ก็มีการเสนอรูปแบบและบางเรื่องก็ได้อนุมัติบางโรงพยาบาลได้อนุมัติแล้ว แต่ว่ามันไม่เป็นการทั่วไปไม่เป็นการ เอ่อ ทั่วไปของของโรงพยาบาลที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังมีปัญหาอยู่ครับต้น
ครับ ครับ นอกจากพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ย ทางมูลที่เองเนี่ยได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชน
ครับ
ที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการละเมิดสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยในในส่วนของภูมิภาคอื่นพอจะมีไหมครับ
เรื่องเรื่องของพยาบาลใช่ไหมครับพยาบาลนี่มีครับก็
ครับ ครับ
เรียนพี่น้องตั้งแต่ต้นแล้วครับที่ที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครร้องเรียนมาหมดเลยนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ ที่นอกเหนือมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ พื้นที่จังหวัดตรังวิทยาลัยพยาบาล
อืม
และผมคิดว่าณวันนี้นะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั้งหมดโรงพยาบาลอำเภอทั้งหมดที่อยู่ภายใต้กระทรวงสุขก็ยังมีปัญหาไม่สามารถคุมคุมฮิญาบได้แน่นอน
ครับ
ครับแม้กระทั่งโรงพยาบาลใหญ่ๆมีปัญหาโรงพยาบาลเล็กๆแน่นอนมีปัญหาแน่นอน
ครับ
แต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลได้เพราะเราไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาเราไม่สามารถจะเข้าไปตรวจสอบได้โรงพยาบาลไหนมีฉะนั้นพี่น้องช่วยเรา
อืม
นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องพบว่ามีการละเมิดสิทธิในเรื่องการแต่งกายตรงนี้นะครับ
ครับ
โทรเข้ามาในรายการตอนนี้เลยก็ได้
อืม
หรือว่าจะร้องเรียน ผ่านรายการ ผ่านสถานีโทรทัศน์เรา
ครับ
หรือว่าเข้าไปใน Facebook
ครับ
ในใน ในเว็บไซต์ของมูลที่มุสลิมเพื่อสันติหรือโทรเข้ามาหาผมโดยตรง
เว็บไซต์ ครับ ก็ได้
ได้เลยครับเราสามารถจะรวบรวมปัญหาตรงนี้แล้วแก้แก้ปัญหา
ครับ
นะครับเราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเสนอกระทรวงแล้วก็จะแก้ปัญหาเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาอย่างรายการนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะครับ ก็จะเปิดประเด็นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหา ท่านใดที่ประสบปัญหาหรือเคยประสบปัญหาเนี่ย ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของแนวทางหรือ
ครับ
มุมมองในการที่จะเสนอแนะให้กับทางกลุ่มด้วยในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ
ครับ มันมีมันมีปัญหาอย่างนี้ครับต่วน
ครับ
เอ่อกรณีเรื่องร้องเรียนของพยาบาลที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ครับ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยร้องเรียนมาว่า
อืม
ไม่สามารถที่จะแต่งชุดฮิญาบเนี่ยครับ
ครับ
คู่กับชุดพยาบาลในชุดพิธีการ
อืม
ชุดพยาบาลในชุดพิธีการก็คือชุดขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็สวมหมวกข้างบน
ครับ
ผมก็แปลกใจว่าทำไมเขาบอกว่าให้ผลว่ามันไม่เหมาะสมที่จะแต่งชุดแบบนี้กับชุดฮิญาบชุดพยาบาลกับชุดฮิญาบเนี่ยมันไม่เหมาะสม
ครับ อืม
ผมก็พยายามค้นหาคำตอบนะคำว่าไม่เหมาะสมคืออะไรคือฮิญาบของเราก็สีขาว
ครับ ครับ
นะชุดพยาบาลก็สีขาวมันก็เข้ากันแล้วก็มันดูดีดูดีมากเลยนะถ้าแต่งชุดฮิญาบสีขาวใส่หมวกสีขาวกระโปรงขาวแขนยาวกระโปรงยาวนะผมก็ไปค้นข้อมูลนะตัวมีไปค้นข้อมูลว่าไอ้ชุดพยาบาลจริงๆแล้วนี่มันเกิดมายังไง
อืม ครับ อืม
ไอ้ชุดพยาบาลนะไปค้นข้อมูลก็พบว่าคนที่คนที่เป็นคนกำหนดรูปแบบชุดพยาบาลเนี่ยชื่อ
ครับ
Florence Nightingale
อืม
เป็นเป็นผู้หญิงประเทศอังกฤษแล้วก็ย้ายอพยพไปอยู่ที่อิตาลี
ครับ
แล้วก็ไปเรียนในคณะแพทย์คณะพยาบาลจนจบแล้วก็เป็นพยาบาล
อืม
ในช่วงสงครามเนี่ยเขาเนี่ยรวมกับพยาบาลหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เข้าไปช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็กลางคืนเนี่ยโดยวิชาชีพพยาบาลเนี่ยไม่นอนนะ
ครับ
เอาเอาตะเกียงเนี่ยครับถือตะเกียงเนี่ยแล้วก็ไปดูคนไข้เพื่อจะดูผู้ป่วยรักษาผู้ป่วยและเขาเนี่ยเป็นคนจัดระบบความสะอาดใน
อืม
ในโรงพยาบาลในในขณะที่มีการติดเชื้อของทหารเนี่ย
ครับ
จนได้รับประสบผลสำเร็จอเมริกาเนี่ยเคยปรึกษามายังเขาว่าให้เขาเนี่ยช่วยวางระบบโรงพยาบาลที่ปลอดเชื้อ
ครับ ครับ
Florence Nightingale เนี่ยก็คือเป็นตำนานของพยาบาล
อืม
แล้วก็เป็นคนกำหนดรูปแบบการแต่งกายแต่งกายเนี่ยผมเข้าไปหารูปแบบถ้าวันนี้เราที่จริงมันจะมีภาพขึ้นนะแต่เป็นภาพผู้หญิงเราก็เลยตัดไป
ครับ อืม
เป็นการแต่งกายที่คล้ายคลึงเหมือนกับชุดฮิญาบของเรามากที่สุดเลย
ครับ
แขนยาวกระโปรงยาวปิดตักตุ่มแล้วก็ไม่รัดรูปด้วยนะเป็นกระโปรงที่ที่เปิดที่ที่คุมแล้วมันมันหลวมมันบานแขนยาว
ครับ หลวม ครับ อืม
และข้างบนมีผ้าปิด
อืม
เหมือนฮิญาบเลย
มันฮิญาบเลย
แล้วก็ตามประวัติก็คือว่าเขาจำลองเปลี่ยนแปลงไอ้หมวกที่เราเห็นนะนะหมวกหมวกพยาบาลเนี่ยมันดัดแปลงมาจากหมวกที่ที่แม่ชีของศาสนาคริสต์เขาใส่
ครับ ครับ
เดิมเนี่ยแม่ชีศาสนาคริสต์เนี่ยฮิญาบของแม่ชีเนี่ยก็จะเหมือนฮิญาบของมุสลิมเราเนี่ยครับยาวแล้วก็เมื่อเราคลิกเข้าไปไปดูภาพของ Florence Nightingale
ครับ
ในตอนที่เขาเขามีอายุแล้วนะครับทุกครั้งที่เขาถ่ายรูปหรือเขาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาจะมีผ้าปิดศีรษะเหมือนคุมฮิญาบเลย
ครับ
นั่นแหละครับคือที่มาของชุดพยาบาลที่ณวันนี้เนี่ยในเมืองไทยเราโรงพยาบาลต่างๆคณะพยาบาลต่างๆที่พยายามต่อต้านต่อต้านรูปแบบของชุดพยาบาลเนี่ยฮะที่จริงแล้วเนี่ยเขาหารู้ไหม
อืม
ว่าชุดพยาบาลจริงๆแล้วเนี่ยตามรูปแบบจริงๆที่สามารถ ป้องกันไม่ให้เส้นผมไม่ให้เชื้อจากตัวพยาบาลไปสัมผัสคนไข้เนี่ยคือชุดที่ปกปิดร่างกายมิดชิด
ครับ
ก็คือชุดฮิญาบของเรานี่เอง
อืม
และข้างบนหมวกนะครับ
ครับ
มันสั้นกลายไปเป็นหมวกนั่นก็คือฮิญาบที่ปิดร่างกายเราเนี่ยแหละแล้วก็ดัดแปลงสั้นขึ้นไปเป็นหมวกปีกนะฮะ
ครับ อืมครับ
มันไม่มีประโยชน์เลยนะหมวกนั่นนะ
อืม
ที่จริงหมวกนั่นเขากันไม่ให้เส้นผมเนี่ยลง
ครับ
หลุดออกไปหรือว่า
แต่ก็ไม่คลุม
ใช่แต่ตอนหลังก็กลายเป็นหมวกเล็ก
ครับ อืม
จริงๆมันมาจากฮิญาบเรา
อืม
เนี่ยคือประวัติที่มาของชุดพยาบาลซึ่งเราเองก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปโต้แย้ง
คือสรุปคือเอาความรู้สึกล้วนๆเลยมาเป็นข้ออ้าง
ก็ตอนนี้มันมีปัญหาสองอย่างที่เราสรุปในวงเสวนาคือหนึ่งไอ้ตัวบทกฎหมายเนี่ยมันไม่ชัด
ครับ อืม
สภาชีพวิชาชีพพยาบาลต้องออกมารับรองการแต่งกายพยาบาล
ครับ
ว่าการแต่งกายพยาบาลของมุสลิมเราที่คุมฮิญาบเนี่ยสามารถปฏิบัติงานในโรงพยาบาลได้ทุกห้องแม้แต่ห้องที่ปลอดเชื้อหรือไม่ปลอดเชื้อห้องคลอดห้องหอผู้ป่วย
ครับ ครับ
ต้องออกมาครับในวันนี้เพื่อจะแก้ปัญหานี้ได้
ถ้าโรงพยาบาลสามารถที่จะอนุญาตอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นโดยปริยายว่าในสถานศึกษานะครับ
ครับ
ซึ่งมีปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ย
เอาแน่นอนอยู่แล้วครับ
มันเป็นไปโดยปริยายนะครับว่า
ตอนนี้มันส่งผลนะครับพยาบาลนักศึกษาพยาบาลในสถานศึกษาหรือเด็กนักเรียนไม่สามารถ
อืม
คุมได้
ครับ
ก็พอพอพอเรียนจบแล้วมาอยู่ในโรงพยาบาลมันก็คุมไม่ได้แน่นอน
มันมีปัญหานะครับว่านักศึกษาบางคนเนี่ยที่ที่เขายึดหลักการอย่างเคร่งครัดเนี่ยเวลาทางคณะหรือทางหน่วยของมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่อนุญาตเนี่ยเขามีความรู้สึกกลุ้มใจและก็กังวลกังวลใจจนบางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะออกแล้วไม่อยากเรียนแล้วอันนี้ส่งผลในเรื่องของตรงนี้
ครับ อืม ครับ อ๋อนี่ข้อมูลที่ตวนพูดเนี่ยใช่เราไปพบว่าณวันนี้นะครับวิชาชีพที่ขาดแคลนมากในโรงพยาบาลคือวิชาชีพพยาบาล
อย่างร้ายแรง ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พยาบาลส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่มุสลิมนะ
ครับ
ออกมาแล้ว
อืม
ออกจากพื้นที่เพื่อจะไปทำงานในโรงพยาบาลอื่น
ครับ
ในพื้นที่เนี่ยที่เหลืออยู่นะส่วนใหญ่แล้วเป็นพยาบาลที่เป็นมุสลิม
เป็นมุสลิมนะฮะจากภาพข่าว
และถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าพยาบาลเหล่านี้
ครับ
ไม่สามารถที่จะแต่งกายตามหลักการศาสนาได้ตามความเชื่อของเขาได้ในพื้นที่ก่อนนะผมพูดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อน
อืม ครับ อืม
ถ้าไม่สามารถแบบนี้ได้คนพวกนี้ต่อไปเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับตัวมิน
ครับ
เมื่อเราเข้าไปร่วมกับประเทศต่างๆเป็นเป็นประชาคมอาเซียน
อืม
นะไม่อีกกี่ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อาชีพหนึ่งที่ถูกระบุแล้วว่าสามารถที่จะไปทำงานได้ทั่วเลยก็คืออาชีพพยาบาล
พยาบาล ครับ
ต่อไปเนี่ยโรงพยาบาลนราธิวาสพยาบาลจะลาออกกันเป็นแถวเลย
อืม ครับ
เพราะเขาไปทำงานที่โรงพยาบาลที่มาเลดีกว่า
อืม
หรือบรูไนดีกว่า
ครับ
หรืออินโดนีเซียดีกว่าหรือฟิลิปปินส์ดีกว่าเพราะเขาสามารถที่จะคุมฮิญาบ
อืม ครับ
แล้วก็ทำงานเป็นพยาบาลได้
ครับ
แล้วเงินเดือนอาจจะสูงกว่าด้วย
อืม
นะครับต่อไปเนี่ยครับคุณตัวนี้เราดูดิพยาบาลหลายคนจ้องแล้วครับตอนนี้ลาออกแน่นอนถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่สำเร็จปัญหาสมองไหลหรือว่าการย้ายที่ทำงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับวิชาชีพพยาบาลแน่นอน
ครับ อืม
แต่ตัวมีรู้ไหม มันไม่ใช่เกิดเฉพาะพยาบาลอย่างเดียวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ ครับ
หมอคนหนึ่งนะครับจากโรงพยาบาลสุไหงโกลก
ครับ
ขึ้นมาในวงเสวนาเลย
อืม
ยกขึ้นว่าตัวเขาเองขนาดเป็นหมอนะซึ่งเป็นเป็นอาชีพที่ทุกคนเนี่ยให้เกียรติเป็นอาชีพที่ยากมากนะจะได้เป็นหมอคนหนึ่งเนี่ยณวันนี้เขาไม่สามารถที่จะคุมฮิญาบเข้าไปในห้องผ่าตัดได้
ครับ ครับ อืม
โดนแม้กระทั่งเรื่องนี้ครับ
คืออุตส่าห์เรียนทั้ง
ครับ
ทั้งชีวิตนะครับกับวิชาชีพนี้เนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้
ครับผม แล้วเขาบอกว่า มีอะไรล่ะกับการคุมฮิญาบรัดกุมชัดถูกต้องตามหลักการแล้วก็สะอาดด้วยฆ่าเชื้อด้วยปลอดเชื้อด้วย
อืม ครับ
sterile ในภาษาภาษาหมอเขาบอกว่าผ่านการฆ่าเชื้อเนี่ย
อืม
ทำไมเข้าห้องแบบนี้ไม่ได้ เขากีดกันอะไร
ครับ
สุดท้ายก็น่าจะเกิดจากอคติ
อืม
เพราะนี่เขามองว่าการคุมฮิญาบของแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่ใช่รูปแบบการแต่งกายของพยาบาล
ครับ
สากล ซึ่งผมพงแล้วกลับไปดูประวัติพยาบาลสากล ฟอเรสต์ไนติงเกลแต่งกายยังไง
ต้องไปดู
ต้องไปดูที่คุณ
ครับ
ทุกปีพยาบาลก็จะมีการมอบตะเกียง
ครับ
ซึ่งมีปัญหานะตอนนี้ว่าพยาบาล
ครับ
สามพัน คนที่โดนส่งไปอยู่ตามวิทยาลัยพยาบาลต่างๆ
ครับ
ต้องไปร่วมพิธีรับตะเกียงไนติงเกลเนี่ยครับ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าไนติงเกลแต่งกายยังไง
คือใคร <chuckles>
นะแต่บังคับให้เรารับตะเกียงด้วยนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่
อาครับ ครับ
มุสลิมะเราต้องระวังนะเป็นเป็นความเชื่อเรื่องตะเกียงที่จริงตะเกียงนี้ไม่มีอะไรหรอก
ครับ อืม
ตะเกียงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าไนติงเกลเป็นพยาบาลที่มีอุดมการณ์สูงกลางคืนไม่ยอมนอนเอาตะเกียงไปส่องดูคนไข้
ครับ อืม ครับ
แต่วันนี้คนไทยเราเอามาทำเป็นประเพณีมอบตะเกียง
ครับ
ก็ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่
คือมันต้องสืบสาวนะว่าประเพณีหรือพิธีนี้เนี่ยมันมีไว้เพราะอะไรเพื่อที่จะให้เกียรติเกียรติเพื่ออะไรเกียรติเนื่องจากบุคคลหนึ่งเนี่ยได้เสียสละชีวิตของตัวเองเนี่ยเนื่องกับวิชาชีพของตัวเองแต่ไม่ได้ดูว่าไอ้เจตนารมณ์ของเขาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ปัญหาเรื่องหมอ
อืม
มีขึ้นมาคนหนึ่งบอกว่าเข้าไม่ได้นี่เป็นเป็นหมอมุสลิมะคนแรกที่กล้าที่จะเปิดเผยตัวแล้วก็ร้องเรียนแล้วก็ในวงเสวนาเนี่ยมีฝากเรื่องมาซึ่งเรื่องนี้ทางมูลที่มุสลิมติก็กำลังผลักดันต่อก็เรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นผู้หญิงที่เป็นมุสลิมะ
ครับ ครับ ครับ
จะแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจแต่คุมฮิญาบไม่ได้
อืม
เรื่องนี้มีข้อกฎหมายเยอะแยะเลยมีวิทยานิพนธ์ฉบับหนึ่งที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับ
โอกาสต่อไปเราอาจจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยแต่ในวงเสวนาวันนั้นเราฝากไปแล้วไปที่เลขาธิการสอบต
ครับ
ว่าในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีมุสลิมะที่เป็นตำรวจเนี่ยต้องการที่จะคุมฮิญาบ
อืม
โดยคุมคู่กับเครื่องแบบตำรวจเพื่อปฏิบัติหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถทำได้โดนสอบวินัยด้วยซ้ำ
อืม
เรื่องนี้ต้องรีบแก้ปัญหา
ครับ
สบตรับไปจะแก้ปัญหาโดยด่วนที่สุด
ครับ
เพื่อจะให้ปัญหาพวกนี้ หมดสิ้นไปในพื้นที่สามจังหวัดแล้วเราเรียกร้องไม่ใช่เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ทั่วประเทศนะครับมุสลิมที่ต้องการที่จะเคร่งครัดในศาสนา ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผู้ชายก็ ต้องปิดเอาเราะกางเกงขายาวบางคนก็อยากไว้เครา
อืม ครับ
บางคนก็อยากละหมาดตรงเวลาผู้หญิงก็เรื่องสำคัญของเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องแต่งกายนะครับตัวมีน
อืม
แต่ในวันนี้กฎหมายบางฉบับไม่เอื้อให้สามารถทำได้อคติของ ผู้อำนวยการของผอ.ของเจ้าหน้าที่บางคนมัน
ครับ
ไม่สามารถให้เราปฏิบัติแบบนี้ได้มันเป็นปัญหาเป็นปัญหาครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเอ่อเนื้อหาในวันนี้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าบ้านเราเมืองเราเนี่ยสมควรที่จะต้องเปิดแล้วนะครับในเรื่องของเอ่อความใจกว้างนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักการเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การเป็นประชาคมเดียวกันของอาเซียนเนี่ยซึ่งมีหลายประเทศที่เป็นประเทศ
ครับ
ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมเนี่ยอย่างที่ทนายนิฟได้แจ้งไว้นะครับได้ให้ความรู้กับพวกเราก็คือเรื่องของการโยกย้ายวิชาชีพนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาที่ส่งผลกับประเทศเราด้วยเช่นกันในพื้นที่ของภาคใต้เองนะครับนี่ก็เป็นบทสะท้อนที่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นลองโทรเข้ามานะครับอย่างในการว่ามุมมองหรือแนวทางที่เราจะแก้ปัญหาร่วมกันนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับอาจจะฝากถึงรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เอ่อเราเราน่าจะเปรียบเทียบนะ
อืม
ในประเทศที่เป็นอารยะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันตกหรือหลายพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม
เครื่องแบบของเขาเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วเนี่ยแตกต่างกันอาจจะไม่สิ้นเชิงนะครับแต่ก็
ครับ
มันก็เป็นที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาเราไม่ว่าจะเป็นของมาเลเซียเองก็ดีเนี่ยเขามียูนิฟอร์มที่ถูกต้องตามหลักการ
อืม
ซึ่งเขาก็สามารถที่ปฏิบัติตามวิชาชีพของเขานะครับโดยไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นและก็อีกประเทศหลายๆประเทศที่เขาอนุญาตในเรื่องของการแต่งกายเหล่านี้เนี่ยมันขัดแย้งกับข้ออ้างของ
ครับ
บ้านเรา
ครับ
นะครับมันก็เป็นปัญหาอยู่
เราเคยเข้าร่วมเสวนากรณีนี้ครับเรื่องการคุมฮิญาบของนักเรียนและก็พยาบาล
ครับ
<coughs> ที่มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นนะฮะ
ครับ
โดยเชิญผู้อำนวยการ โรงพยาบาลศิริราชไป
ครับ
เราก็ถามประเด็นนี้เลย
อืม
ว่าการแต่งกายแบบนี้มันขัดตรงไหนเขาบอกไม่ขัด
ครับ
แต่มันมีปัญหาอย่างเดียวก็คือเครื่องแต่งกายแบบนี้ต้องสะอาด
อืม
พิสูจน์ให้ได้ว่ามันสะอาด
ครับ
จริงๆเรื่องนี้ง่าย
ครับ
เพราะว่าจะชุดไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้าห้องที่มีการปลอดเชื้อนะนะ
ครับ
ก็ต้องผ่านการ จัดการเรื่องเชื้อ
อืม
เข้าตู้อบหรือผ่านน้ำยาอะไรพวกนี้
ครับ
แสดงว่ามันไม่ได้ติดติดอยู่ที่รูปแบบ
ครับ
มันติดอยู่ที่ความเชื่อว่าสะอาดหรือไม่สะอาด
อืม
เราเห็นใจนะ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกคนเนี่ย เขาโดนสอนโดนฝึกโดนปฏิบัติมาในเรื่องของความสะอาดเป็นหลัก
ครับ
ไอ้นั้นแน่นอน
อืม
เราก็เห็นด้วยในเรื่องในการรักษาความสะอาดแต่ เราก็ต้องให้โอกาส ในชุดบางชุดยูนิฟอร์มบางยูนิฟอร์มที่จะเข้าไปในห้องที่ปลอดเชื้อเนี่ย
ครับ
เมื่อผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้
ครับ
มันคงไม่ไปทำให้ ผู้ป่วย ล้ม
คือมันก็พิสูจน์ได้นะครับหลังจากกระบวนผ่านกระบวนการแล้ว
พิสูจน์ได้เนี่ยมันทางวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ตรงนี้เองครับเราก็เอาเรื่องนี้นะครับเข้าไปผลักดันอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าผมคิดว่ารูปแบบการแต่งกายน่าจะแก้ได้แต่ในเรื่องความสะอาดเรื่องของความเชื่อเรื่องว่าชุดแบบนี้มันสะอาดไม่สะอาดเนี่ยเราก็เอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาพิสูจน์กัน
ครับ ครับ
น่าจะได้ครับ
คิดว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเพียงไหนครับ
คือที่ปรึกษารัฐมนตรีให้ ให้กรอบเวลาในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แค่เดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้สิบสี่จังหวัด ภาคใต้
ครับ
ที่อยู่ภายใต้การดูแลของของรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ก็จะได้แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยให้ โรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นเป็นเจ้าภาพ
ครับ อืม
ในการแก้ปัญหาช่วงโรงพยาบาลอื่นๆโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยก็จะต้องรับนโยบายพวกนี้ไปผมคิดว่า
ครับ อืม
อย่างน้อยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
เรื่องที่มุสลิมเราไม่สามารถที่จะ แต่งกายแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
เราก็ แต่เราก็อยากจะฟังความคิดเห็น
อืม
จากจากพี่น้องในส่วนอื่นด้วยนะครับหรือมีเรื่องร้องเรียนอื่นเนี่ย
ครับ
ให้โทรให้โทรเข้ามาแจ้งเราโรงพยาบาลไหน
อืม
แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งตัวมีนซึ่งเราเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียน
ครับ ครับ
จากจากจากประชาชนที่ไป
เดี๋ยวเราจะรับสายก่อนนะครับ
มีสายมีสายเข้าครับ
สายไม่ก้มครับ
อะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ จากไหนครับ
โทรจากตรังครับ
เธอจากตรังนะครับ พื้นที่เลย <laughs> ในพื้นที่ประสบประสบเหตุเลยนะฮะ
อ๋อ มีอะไรให้รับใช้ครับ
คือตรังนี่จะบอกจะบอกว่าอิสลามศึกษานี่เหี่ยวลงมากเลยล่ะครับ
อิสลามศึกษา
ครับเหี่ยวเกือบจะหมดเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับโรงเรียนไหนที่มีอิสลามศึกษาอยู่บ้าง
ก็มีน้อยมากครับเพราะตอนนี้ดูดูแล้วสังเกตว่ากรรมการอิสลามศึกษากรรมการอิสลามของจังหวัดนี่ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ครับ
ประกอบกับครูอิสลามศึกษาบางคนก็รับงานหลายๆโรง
อืม อ๋อก็เลยไปสอนไม่ทันกัน
ครับเปิดหลายทันแล้วก็ได้เบิกเบี้ยกันอย่างเบิกเบี้ยกันอย่างเดียว
อ๋อเบิกเงินประจำไอ้เงินค่าสอนเนี่ยนะครับ
อืม
ครับทีนี้ก็ผอ.ก็ถูกใจแบบนี้เพราะว่า ก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่า แบบละหมาดก็ไม่มีแบบ
เออใช่ครับ
ปฏิบัติที่เป็นศาสนาก็น้อยลงน้อยลงเนี่ย
ครับ ใช่ครับพื้นที่ตรังเนี่ยผมรู้ครับเพราะผมเป็นคนที่นั่นแหละ
แล้วก็
ผมรู้ว่าอิสลามศึกษาที่ตรังเนี่ยด้อยที่สุดในพื้นที่ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับ
อืม ครับ
ครับครับและตอนนี้ก็ ประธานสมาพันธ์ของของตรังนี่ก็ดูดูแล้วก็น่าจะลาได้ข่าวว่าลาออกจากวิทยากรแล้ว
อ๋ออาจารย์ประยูรหมั่นทวีนั่นเหรอครับ
ครับครับครับ
อ๋อลาออกแล้วเหรอครับ
ได้ข่าวแบบนั้นผมผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ดูดูผมไปดูสภาพทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ ได้ครับ
สภาพทั้งหมดของตรังนี่จะเหี่ยวลงลักษณะที่ไปรวบไปวันเดียว
ครับ
อืม
แล้วก็บางทีก็ไปไว้เฉพาะชั่วโมงสุดท้ายของวันศุกร์อะไรเนี่ย
ครับผม ครับ
อืม
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมแบบนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยทางมูลที่เราก็ทำอยู่โดยฝ่ายฝ่ายการศึกษามีอาจารย์ ยะยาทองทานะครับอาจารย์รังสรรค์เนี่ยเคยผลักดันเรื่องนี้มาแล้วเราเคยเข้าไปประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังด้วย
ครับ ครับ
ในเรื่องอิสลามศึกษานี่แหละครับแต่ดีแล้วครับที่ที่ พี่น้องได้โทรเข้ามาในรายการเราจะผลักดันเรื่องนี้ต่อเรื่องอิสลามศึกษานะครับ ปัญหาในจังหวัดตรังและพื้นที่อื่นๆเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะครับบางโรงตอนนี้ตัดอิสลามศึกษาไปเลย
ครับ
อย่างเช่นโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกที่มีปัญหาเรื่องการคุมฮิญาบ เราไปเคลื่อนไหวเรื่องฮิญาบเขาก็ตัดเรื่องอิสลามศึกษาไปเลย ก็มีอยู่ในกรุงเทพนะครับนั้นผมรับเรื่องแบบนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปปรึกษากับมูลที่ดูแล้วก็เผื่อว่าเราจะจัดสัมมนาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ระดมข้อมูลระดมความเห็นต่างๆเพื่อแก้ปัญหานะครับ
ครับครับคือจริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ผมมองดูแล้วนี่ก็ต้องปรับละครับปรับ
ครับผม
คุณสมบัติของวิทยากรเนี่ย
ครับ
ให้มันมีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหน่อยก็มองแล้วมันก็คล้ายๆกับว่ามันเป็นเด็กที่เขาจีบป่าไหนก็ได้อะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือคือเขาจะเคลียร์มาเมื่อไหร่ก็ได้นี่ลักษณะ
ก็ประเด็นมันมีอยู่สองสามอย่างที่เราเคยพบนะครับหนึ่งคุณวุฒิวุฒิของ ครูอิสลามศึกษาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เงินที่จะให้กับชั่วโมงสอน แล้วก็สามก็คือว่าโรงเรียนต่างๆผอ.ครูเนี่ยคณะกรรมการสถานศึกษาเห็นความสำคัญของวิชาอิสลามศึกษาไหม
ครับ
บางทีนี่บางโรงเนี่ยมุสลิมเกินกำหนดที่จะต้องมีนะครับแต่ก็ไม่มีอิสลามศึกษาก็มี
ครับ
เพราะว่ากรรมการสถานศึกษาเราไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขามี
ไม่รู้เรื่องไม่เรื่องครับ
เขามีหน้าที่อะไรเขาทำอะไรเขาไม่คือผอ.ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นที่จริงเนี่ยอำนาจของคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยมีอำนาจเยอะมากนะฮะแต่ว่า
ครับคือคือผอเนี่ยเขาจะรู้สึกเขาจะเรื่องราวทั้งหลายนี่ก็จะอยู่มาที่ผอก่อน
ใช่ครับ
ทีนี้ผอเขาจะบริหารจัดการยังไงก็แล้วแต่ที่เอาคนที่รู้เนี่ยออกไปอยู่ห่างๆจากกรรมการศึกษาเนี่ย
ครับ เออ
แล้วก็คนที่ไม่รู้ก็ดึงเข้ามาแล้วก็
ก็ดึงเข้ามาอืม
ลักษณะที่ว่าพูดโน้มน้าวให้เซ็นอย่างเดียวลักษณะนี้
ครับ
คือมันจะเป็นลักษณะที่ดูๆแล้วก็ถูกถูกถูกลิดถูกถูกตัดออกอะ
ครับ ครับผมได้เดี๋ยวผมจะประสานไปที่ประธานของสมาพันธ์ดูว่ามีปัญหายังไงลาออกแล้วยังนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ทางมูลที่มุสลิมสันติหรือ White Channel เราเข้าไป ผลักดันเรื่องนี้เดี๋ยวแต่จริงเราผลักดันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางเรื่องเราก็ไม่ได้ไม่ได้มาออกสื่อ งานของของเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วครับ
ก็ ก็ดูๆแล้วผมก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่มีทีวีมุสลิมเนี่ยมีสามสี่ช่องเนี่ย
ครับ
ครับ
จะได้เป็นหน้าตาของพวกเราเนี่ยแต่ว่าถ้าถ้าเราปล่อยเป็นลักษณะที่ว่าให้คนรุ่นเก่าๆที่เขามีความรู้สึกว่าทีวีมุสลิมที่ออกมานี่เป็นลักษณะของกลุ่มใหม่อะไรเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมดูแล้วพวกเรานี่จะอันตรายมากนะครับ
ครับผม
แต่ว่าผมดูแล้วที่เหลือๆที่ที่ทางโรงเรียนที่นักเรียนที่เป็นวิทยากรทั้งหลายนี่เขาก็มีความคิดที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องช่วยดูแลพวกเขาเหล่านี้เนี่ยให้รักษาสถานภาพของเขาไว้
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะสามารถที่จะเดินต่อได้
ครับผมขอบคุณมากนะครับที่โทรมาร่วมรายการกับเรานะครับ
ครับ
เราจะเอาข้อมูล
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ไว้ยาซากุลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับเช่นเดียวกันครับ
ครับสามารถก้มครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ ก็เป็นสายจากทางบ้านนะครับที่สะท้อนในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรอิสลามศึกษาในพื้นที่การศึกษา
ครับผม อืม ก็นี่สิทธิทางการศึกษาซึ่งเราก็เคยพูดมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
จริงๆเนี่ยมันเป็นต้นตอเลยนะครับมันเป็นต้นตอของปัญหาถ้าอิสลามศึกษาเนี่ยไม่มี
อืม ครับ อืม
จะผลักดันเรื่องฮิญาบเรื่องการแต่งกายเรื่องกางเกงขายาวเรื่องการไว้เคราเรื่องอะไรเรื่องห้องละหมาดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าโรงเรียนนั้นไม่มีอิสลามศึกษาดังนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ที่เราน่าจะต้องผลักดันอีกเนี่ยเรื่องนี้ครับอิสลามศึกษาเนี่ย
ครับ
เราต้องไม่ละเลยแน่นอนเป็นเป็นมันเป็นประโยชน์กับลูกหลานเราที่ไม่ได้เรียนในปอเนาะ
ครับ อืม
ที่ไม่ได้เรียนโรงเรียนสอนศาสนา
ครับ
โรงเรียนรัฐบาลกฎหมายให้แล้วแต่เราเองนะบางทีเนี่ยกลับเพิกเฉย
ครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาใจใส่กับเรื่องสิทธิทางการศึกษาเรื่องนี้นะครับตรวจ
ครับ ตัดอิสลามศึกษาไปก็เหมือนกับตัดศาสนาไป
จัดศาสนาไปเลย
ครับ
ครับ
คนก็จะไม่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มันจะเป็นปัญหาในสังคมที่ไม่หาทางแก้ปัญหานะครับ
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
อย่างพื้นที่ตรังเองท่านในฐานะที่เป็นพื้นที่คนในพื้นที่เนี่ยก็มันที่จะต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ
อืม ผมรู้แน่นอนครับในพื้นที่จังหวัดตรังในอิสลามศึกษาเนี่ยด้อยมากครับบางโรงเรียนไม่มีมุสลิมเยอะมากแต่ไม่มีอิสลามศึกษาครับ
ครับ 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 ครับก็ต้องช่วยกันนะครับ
ครับผม
สิทธิสีขาวนะครับ ก็เป็นรายการที่จะมาเป็น รายการมาพูดคุยในเรื่องของกฎหมาย และก็นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับ ผ่านรายการสิทธิสีขาวท่านสามารถที่จะโทรร้องเรียนหรือแนะนำรายการได้ผ่านช่องทางนี้นะครับ รวมถึงทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มุสลิมฟอร์พีซ ดอท เน็ต นะครับ และก็รายการเรานะครับก็จะมาพบกับท่านผู้ชมในทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเพียงพอนะครับกับเรื่องของ
ครับ
เครื่องแต่งกายที่เป็นของมุสลิมะนะครับอินชาอัลลอฮ์เนี่ยในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาพบกับการ
ครับ
พูดคุยในประเด็นไหนต่อไป แล้วก็จะมา
ครับ
รายงานท่านผู้ชมให้ทราบกันต่อไป
ครับ
นะครับ ทีนี้ก็ ขอบคุณอาธนานิบยงสตานะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรายการครับ
ครับ
เรามาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ขออัลลอฮ์ทรงโปรดปรานครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
إن الكون بسام زاحم بنات ثريا في تألقها فأنت في قمة.